สวัสดีครับ คลิปนี้มาจัดโปรเดือน 12 นะครับ ลดราคารถประกอบให้ รถประกอบคันนี้คันสีแดงนะ เป็นโรโบคอป3ใบปัด เป็น 6 ล้อ ครับ 6 ล้อกลาง เป็นโรโบคอป3ใบปัด ตัวนี้ติดเครื่อง 6HK Common Rail 240 แรง นะครับ ตัวนี้ติดเครื่องใหญ่เลย 6 สูบ 240 แรง Common Rail เป็นเสื้อดำรุ่นใหม่นะครับ ติดเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์เดินหน้า สภาพสวยเลยนะครับ อันนี้รถเดิมๆทั้งคันนะครับ ตัวนี้ปกติ Invoice นะครับ ขายอยู่ 550,000 นะครับ วันนี้จัดโปรพร้อม Invoice นะครับ 450,000 นะครับ ใครสนใจเข้ามาดูของจริงที่สสอะไหล่ได้นะครับ หรือติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ Line ID @sorsor ครับ ขอบคุณครับ